俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブルー。
เอาละครับทุกท่านชาวทุกครั้งทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่นับถอยหลังเข้าดาว1วันสุดท้ายแล้วก่อนกิจกรรมจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับก็คิดว่ากิจกรรมเข้ามาก่อนแต่ว่าตู้กาชาเนี่ยก็รอเหมือนเดิมตอนวันที่27นะครับ27 28ผมว่า27นั่นแหละน่าจะเข้ามาเพราะว่าอันนี้คือกิจกรรมมันจะเริ่มแล้วไงเดี๋ยววันเนี้ยมันคือเขาดาว1วันสุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีข่าวสารจาก ตัวเกมเนี่ยปล่อยออกมาว่ากิจกรรมเนี้ยมีตัวละครอะไรบ้างที่ได้ ECA อะไรทำนองนี้นะฮะตู้กาชาหน้าตาตู้เป็นยังไงมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวจะมีข่าวขึ้นมาตอนแบบน่าจะช่วงเช้าไหมตอนพรุ่งนี้นะครับจะขึ้นข่าวตรงแคมเปญตรงนี้ขึ้นมาให้เราได้อ่านกันระหว่างนี้ก็รอกันได้นะครับซึ่ง วันนี้เนี่ยก็มีหลุด teaser movie นะครับ เป็น movie ฉลองของกิจกรรมนี้ก็จะได้เห็นคร่าวๆว่าเบจิโต้ตัวใหม่เป็นยังไงนะครับอะไรแบบนั้นบอกเลยว่าเขาทำมาแบบดีมากผมแบบโคตรโคตรตื่นเต้นเลยกับอะไรอย่างนี้นะฮะทำมาโคตรดีเลยครับบอกเลยก็ยกตัวอย่างสั้นๆสำหรับอีเวนท์ที่จะเข้ามาคร่าวๆที่แบบว่าเกมเขาประกาศมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนี่อย่างแรกก็คือ Ultimate Cat เวอร์ชันใหม่นะครับเป็นเวอร์ชันของภาค Future Saga เลยตรงนี้แล้วก็มีอันนี้มันจะเป็นด่าน challenge ใหม่เลยเว้ยเป็นด่านเขาบอกว่าจะเป็นด่านความยากใหม่เป็น challenge event ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับน่าจะพวกโกคูแบ็กกับทังนี่แหละอย่างที่เห็นตรงรูปภาพนี้ไปนะครับไม่รู้ว่าด่านมันเป็นยังไงก็น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเราเล่นเนี่ยเราจะได้เป็นอันนี้มาด้วย support mem ของ zamus 2คนนะครับทู zamus อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับพวกด่าน Red Zone มั้งแต่เป็นแบบว่าเวอร์ชั่นแบบว่าเป็นความยากของมันเลยเป็นด่านใหม่ของมันเองเลย นะครับเราก็ต้องมาลองดูเล่นจริงว่าในตอนที่มันมาจริงเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์แนวไหนนะครับผมแล้วก็อันนี้มี Story Event Return เหรอ อ๋อไม่ใช่เป็นด่านใหม่ของ Story Event อันนี้นะครับจะเพิ่มด่านที่8เข้ามานะก็ให้เราไปฟาร์มเพิ่มได้ไม่รู้ว่าฟาร์มอะไรเหมือนกัน ฟาร์มตัวใหม่ไอตัวฟรีทั้งนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นด่าน Story Event อันใหม่เลยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ๆอันใหม่ของเกมนี้นะครับจะเป็นเกี่ยวกับทั้งดูโอ้โหภาพอีเวนต์แม่งสวยมากอะ ภาพอีเวนต์แม่งโคตรสวยเลยนะครับผมอ๋ออันนี้ไงอันนี้คือจะฟาร์มทั้งตัวฟรีจากด่านนี้ได้นะเป็นทั้ง SSR ตัวฟรีเป็นทั้ง Future นะครับ ก็น่าจะอัพขั้นเป็นร่าง TUR ได้แหละเผลอๆอาจจะเป็น LR เลยก็พูดได้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอดูใน part ต่อๆไปนะครับแล้วก็นี่ครับ Red Zone Red Zone Dismal Future เพิ่มด่านใหม่ด่านที่ 3 ขึ้นมานะครับจะเป็นด่านที่เจอกับ Goku Black Rose นั่นเอง Goku Black Rose นะครับผมตรงนี้ก็รอชมกันได้อย่างที่ผมหวังไว้เลยอยากสู้กับพวก zamus Red Zone โกคูแบ็ก Red Zone เนี่ยสมใจอยากแล้วเพราะว่าเราไม่เคยเจอกับพวกเขาในเวอร์ชัน Red Zone สักทีหนึ่งเจอแค่กับด่านง่ายๆ จิ๊บจอยอย่าง Infinite Dragonball History ดังนั้นเนี่ย โกคูแบ็ก Red Zone น่าสนใจมากนะครับมันจะโหดเหี้ยมอย่างในเรื่องหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาพบกันได้เลยในวันพรุ่งนี้คิดว่าพรุ่งนี้อีเวนต์พวกนี้จะเข้าก่อนนะครับอีเวนต์ Red Zone อีเวนต์ใหม่ๆที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ยจะเข้ามาเลยก็เราสามารถไปลงเล่นได้เลยนะครับสำหรับอีเวนต์พวกนี้เนาะนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นแบบอ่ะอันนี้คืออะไรอันนี้ก็เป็นต้อนรับคนกลับมาเล่นใช่ไหมreturn campaign เนี่ยนะครับ returning campaign ให้กับคนที่กลับมาเล่นอีกครั้งนึงจะได้ของรางวัลนะยิ่งคนกลับเยอะยิ่งได้ของรางวัลเยอะนะครับกลับมา 90,000 คน กับพลังผมเชื่อว่าพลังของเบจิโต้บูน่าจะทำให้คนที่แบบเลิกเล่นไปกลับมาเล่นได้นะตรงนี้นะฮะถ้ากลับมา 90,000 คนก็ได้เพชรหลายเพชรเหมือนกันนะดังนั้นทุกคนใครแบบเลิกเล่นไปเห็นเบจิโต้บูอยากจะมาแจมกับพวกเราในกิจกรรมรอบนี้ก็มาได้นะครับมาเปิดเล่นเฉยๆก็ได้นะจะได้เพชรฟรีๆกันคนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับก็เข้ามาจอยกันได้นี่แหละอันนี้คือคร่าวๆที่มันปล่อยมาจาก Official แบบก่อนที่ กิจกรรมจะเริ่มนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมที่มันหลุดมาก่อนเป็นข้อมูลในไฟล์ว่าที่มันหลุดใน Data Download เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูเพิ่มเติมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งตัวใหม่หน้าตาทั้งตัวใหม่ที่มันหลุดมาในวีจัมป์ทุกคนคงเห็นไปแล้วถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันเป็นทั้งตัวฟรีสีม่วงตัวใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ร่าง SSR ก่อนซึ่งสามารถยกขั้น Awaken เนี่ยเป็นอีกร่างหนึ่งได้ที่มันหลุดมาในหนังสือ V Jump แล้วก็ไม่รู้ว่าสามารถเป็นขั้น LR ได้อีกไหมนะครับเพราะอันนี้เรายังไม่แน่ใจไงอาจจะเป็นแค่ร่าง TUR แล้วก็จบมั้งหรือจะเป็น LR ก็เป็นไปได้นี่เราก็ไม่ชัวร์นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปฮะนี่อันนี้จะเป็นตั๋วนะครับตั๋ว50ใบ50ใบที่เปิดแบบของ Worldwide ปีที่แล้วก็มีเหมือนกันนะเปิดลุ้น LR ได้ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนฉลอง8ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันได้ LR 3ตัวการันตีแต่คิดว่าของ Worldwide ถ้านับอิงจากปีที่แล้วนะของปีคูลเลอร์เนี่ยมันจะเป็น LR การันตีตัวหนึ่งนะครับผมก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าตอน8ปีแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีเปิดให้อ่ะคือถ้าใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ GB อ่ะจะมีการฟาร์มตั๋วเนี่ยตั้ง2กิจกรรมติดนะได้ LR 3ตัวมาใน Worldwide ก็ได้การันตี LR อีก1ตัวด้วยดังนั้นก็คือยังไงก็คุ้มนะครับตอนนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นเพชรนะครับเพชรแรกแบบใหม่นะฮะคือที่ผ่านมาจะมีเพชรแรกแบบว่าเป็นสีม่วงใช่ไหมเพชร Premium Dragon Stone อันนี้เป็นเพชรเติมเพื่อแลกเอาไปแลกตัวละครตัวกาชาตัว category หรือว่าตัว LR อะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะมันก็จะมีเพชรแดงอันนี้เป็นเพชรแดงที่มันจะได้ฟรีมา เพชรแดงนี่คือได้ฟรีเอามาแลกตัวละครได้ในร้านป้ามันจะแจกตอน login ครั้งแรกของวันของกิจกรรมใหญ่ๆนั้นๆนะครับซึ่งในรอบเนี้ยมันเป็นเพชรแดงกับเพชรม่วงที่มีรูปดาวอยู่ด้านล่างผมไม่รู้ว่าไอ้รูปดาวที่ว่ามันคืออะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่เพชรเฉยๆไม่ได้มีรูปดาวงั้นนี่ก็แอบงงมากๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าต้องเติมไหมหรือว่ายังไงก็เดี๋ยวอันนี้พูดยากต้องรอดูว่าตอนกิจกรรมมันเข้ามาเนี่ยมันจะเอาอันเนี้ยไปแลกเป็นตัวละครอะไรได้บ้างนะครับแค่การมีดาวเพิ่มมาเนี่ยมันเพิ่มอะไรพิเศษขึ้นมาจากเดิมหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มมาเฉยๆแต่น่าจะมีอะไรที่มันผมว่าเขาอาจจะเปลี่ยนเซตตัวละครแรกเป็นเซตใหม่เป็นล็อตใหม่นะเพราะว่า อย่างเพชรแดงที่เอาไว้แลกตัวละครอ่ะมันก็เอาไว้แลกตัวละครเดิมๆนะครับพวกตัวละคร EZA ยุคแรกสุดอ่ะมันเก่ามากแล้วอ่ะ เขาอาจจะเปลี่ยนเป็นเซตใหม่ไหมแบบเป็นเซตแบบที่มันใหม่กว่ายุคแรกจากอย่างเช่นแบบในตอนเมื่อก่อนใช่ไหมมันก็เอาเพชรแดงมาแลกได้แค่ตัวละครแบบตัวเก่าๆอะครับ EZA เจเนมบ้า1ปีเวกต้า1ปีเวกต้าล่าง3อะไรแบบเนี้ยโกคู3สีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมันนานมากแล้วอาจจะเปลี่ยนตัวที่แรกเนี่ยเป็นตัวแบบเซตใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คืออันนี้นะฮะที่เป็นของใหม่เลย LR Premium Dragon Stone อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ขึ้นชื่อว่าเป็น LR Premium ถึงขั้น Premium แล้วเป็น LR ก็น่าจะเป็น LR ให้เราเลือกแบบไปเลือก LR สักตัวนึงแต่แน่นอนว่าผมเชื่อเลยว่าเป็นเพชรเติมแน่นอนนะครับและน่าจะเติมหนักด้วยแหละ <laughs> น่าจะเติมหนักกว่านี้แน่นอนแล้วนะครับอันนี้คือแบบเป็นพรีเมียมธรรมดาเป็น UR Premium อันนี้เป็น LR Premium เลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวละคร LR อะไรให้แลกจะเป็นตัวละครที่ ยุคสมัยใหม่ขนาดไหนอันนี้ก็รอชมกันได้นะครับเพราะเราก็เห็นแค่นี้เรายังไม่สามารถบอกได้ว่าจะมีตัวละครไหนให้แลกรอพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้กันนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวมันก็จะมีนั่นอีกนะมี mission จากด่าน Red Zone ด้วยนะจากด่าน Red Zone เก่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นด่านอะไรมี mission เพิ่มใหม่ในด่าน Red Zone แล้วก็ mission เพิ่มใหม่ในด่าน Fighting Legend Goku ด้วยผมเห็นมันผ่านอยู่เหมือนกันเอาไว้แบบเก็บเพชรเพิ่มเติมได้ในกิจกรรมก่อนที่กาชาจะเข้ามานะครับผมนี่ไงฮะอันนี้ก็คือ mission ที่มันเพิ่มเข้ามาเนาะมีอยู่4ด่านนะครับจะเป็นด่าน Red Zone จากด่าน Wicked Bloodline แล้วก็ด่าน Android ใช่ไหมAdditional Life Form แล้วก็มี mission เพิ่มเติมจากพวก Fighting Legend Beta Fighting Legend Goku GT นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเพิ่มเติมตอนพรุ่งนี้แล้วกันว่ามัน mission อะไรบ้างนะครับก็ไปลองเล่นเก็บเพชรกันได้สบายๆเก็บเพชรรอเบจิโต้นะครับผม <laughs> รอเบจิโต้เข้ามาแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้ว่ามีแค่ของ Japan ไหมแต่น่าจะมีทั้งคู่แหละว่ามาพร้อมกัน2เซิร์ฟก็ต้องมีทั้งคู่นะ เผื่อใครถามว่ากิจกรรม Worldwide มันมาเฉพาะเซิร์ฟ Japan หรือเปล่าไม่ใช่นะครับกิจกรรม Worldwide เนี่ยมันมาพร้อมกัน2เซิร์ฟเลยมัน collab พร้อมกัน2เซิร์ฟนะครับผมไม่งั้นก็คือเป็นของใหม่ทั้งเซิร์ฟเวอร์ Japan เขาแล้วก็ของใหม่ทั้งเซิร์ฟเวอร์เราด้วยนะครับใหม่พร้อมกันสดใหม่พร้อมกันเลยไม่ได้เหมือน8ปีที่ว่า8ปีเนี่ย Japan มาก่อนแล้ว GB เข้าที่หลังตั้งหลายเดือนอย่างนั้นนะครับไม่ใช่นะฮะนั่นแหละคืออันเนี้ยมันจะเป็นตั๋วลุงเว้ยไอ้ตั๋ว50ใบเนี่ยเราเห็นไปแล้วไงแต่ว่าตั๋วลุงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามัน ได้ยังไงก็น่าจะเหมือนกับตอน 8 ปีไหมที่ทำจากกิจกรรมรอ drop จากกิจกรรมอะไรเงี้ยทำของรางวัลทำ mission ก็จะได้มาเอาไว้สะสมเก็บไว้แล้วก็รอไปเปิดตู้ใน part ที่2นะเพราะว่าใน part 2มันชอบให้เราใช้ตั๋วลุงได้ไงเปิดเอาไว้เปิดตู้ฟรีได้ถ้าเราเก็บมาเยอะพอนะครับก็มีสิทธิ์ลุ้นได้ของฟรีมั้ง ไม่รู้ว่ามันจะได้ตั๋วลุงง่ายหรือเปล่าในรอบนี้นะมันจะได้จากไหนบ้างได้เยอะขนาดไหนก็รอชมเหมือนเดิมนะครับสำหรับตั๋วลุงอันนี้ แล้วก็เพิ่มเติมสุดท้ายนะครับจะเป็นวอลเปเปอร์ใหม่ของกิจกรรม Worldwide รอบนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยงามคุณดูดิ คุณดูโอ้โหมันน่าไปตั้งมากๆเลยอ่ะมันจะสวยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยนี่ทำเป็นรูปปกได้เลยนะเนี่ยโคตรสวย <laughs> จริงเท่ากับว่าเกม Dokkanbattle ของเราเนี่ยมีรูปปกที่เป็นเบโต้ปะทะกับ zamus 2รูปเลยนะก็คือรูปตอนนั้นอะที่มันเป็นเบโต้บูกับ zamus สู้กันตอนฉลอง5ปีป่ะใช่ไหมมันมาตอน5ปีไหมไอ้รูปปกอันเก่านั่นน่ะแล้วก็รูปปกอันนี้ที่มาใน Worldwide ปีนี้เป็นปีที่เน้นในธีมของ Future Saga เลยนะครับเน้นในธีมนี้เลยครับไฟหลักของเราใน part แรกก็คือเบเกโต้และ zamus นั่นแหละยิ่งใหญ่อลังการบอกเลยว่าตอนนี้คือรอแค่อย่างเดียวก็คือรอฟังเพลงกับรอดูแอนิเมชันนะครับรอฟัง OST ของตัวละครเบเกโต้แต่ว่าผมก็เห็นผ่านๆจาก trailer และแม่งสุดยอดมากเลยคือแบบ ไม่ไหวอะไม่ไหวจะเคลียร์จริง <laughs> นี่คือแบบผมโคตรอยากได้ผมแบบอวยเบโต้รักเบโต้มากเลยนะมันทำให้ผมยิ่งอยากได้และยิ่งคาดหวังไงแต่ก็ไม่อยากจะพยายามคาดหวังเยอะเดี๋ยวผิดหวังเอานะครับผมไม่ได้คาดหวังตัวละครมานานขนาดนี้ไม่ได้คาดหวังมานานมากแล้วนะแบบคาดหวังจริงๆแบบอยากได้เข้าคลังจริงๆอ่ะ อันนี้แบบโคตรอยากได้นะผมชอบเบโต้มากคุณก็รู้กันนะผมชอบโกฮังร่าง2กับเบโต้บูมากๆเลยนะครับจริงๆก็มีหลายตัวละครที่ผมชอบเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยแหละเบโต้บูกับโกฮังนี่แหละอันดับต้นของผมเลยในใจผมนะครับผมเบโต้บูสุดยอดนั่นแหละครับทุกคนก็เดี๋ยวรอกันได้พรุ่งนี้กิจกรรมเริ่มกันแล้วนะครับจะมีเลโซนให้ได้เล่นกันมี login bonus มีตั๋วอะไรให้เราแบบหายไขข้อสงสัยกันได้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรกันได้บ้างก็เดี๋ยวรอชมกันได้วันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวทำคลิปอัปเดตเพิ่มเติมนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันทุกคนไปเลยครับผมสวัสดีครับ บาย